ไอเทมเด็ดนะคะ ที่จะมาปฏิวัติวงการการทำความสะอาด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ SUDAPAPAY อีกเช่นเคยแล้วนะคะ เรามีไอเทมดีๆ เด็ดๆ มาฝากกันอีกแล้ว เป็นไอเทมเด็ดนะคะ ที่จะมาปฏิวัติวงการการทำความสะอาดนะคะ
และนี่ก็คือ
Dynova Aqua Mop ค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าเขาจะทำงานได้เก่งแค่ไหน เครื่องนี้ก็คือ Dynova Aqua Mop ค่ะ ที่สามารถทำได้ทั้งดูดฝุ่นดูดน้ำถูพื้นขัดพื้นนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Self Cleaning ในตัวด้วยค่ะ ดีไซน์ที่มีความทันสมัยนะคะ แล้วก็จะมีความมินิมอลนะคะ สวยงามสีขาว สามารถตั้งได้กับทุกห้องทุกที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดเลยค่ะ น้ำหนักที่แบบว่าจับกระชับมือ แล้วก็ยังมีแท่นเก็บในตัวนะคะ ใช้งานเสร็จแล้วเอามาเก็บใส่ตรงนี้ แล้วก็สามารถชาร์จแบตไปในตัวได้เลย
เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบระบบนำทางอัจฉริยะ และถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ เขาก็จะช่วยผ่อนแรงนะคะ ไม่ต้องออกแรงถูเยอะ ตัวเครื่องเดินหน้าโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องเข็นหรือดันทำให้เหนื่อยเลยนะคะ เพราะตัวเครื่องดูดฝุ่นพวกนี้นะคะ จะมีน้ำหนักมากจากการบรรจุของน้ำค่ะสำหรับถังน้ำสะอาดนะคะ ขนาดใหญ่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร และถังน้ำเสียอีกขนาด แปดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ จะช่วยให้การทำความสะอาดของเรานะคะ ไม่ขาดตอน ไม่ต้องคอยเติมน้ำบ่อยหรือว่าเปลี่ยนน้ำทิ้งบ่อยเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ว่าการใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้นะคะ สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดเลยคือ เวลาใช้งานเครื่องนี้นะคะ น้ำหมดก่อนทำความสะอาดเสร็จ หรือถังเต็มก่อนนะคะ ก็ต้องเสียเวลานะคะ ไปเทน้ำทิ้ง แต่ถังน้ำของรุ่นนี้นะคะ ก็จะให้น้ำมากที่สุดในท้องตลาดเลยเติมจบในครั้งเดียวไม่ต้องไปเติมบ่อย Self Cleaning นะคะ เป็นระบบทำความสะอาดด้วยตัวเอง กดเพียงปุ่มเดียวนะคะ ระบบทำความสะอาดก็ทำอัตโนมัติเลย ไม่ต้องเสียเวลาให้เลอะมือ เมื่อใช้งานเสร็จนะคะ ระบบก็จะล้างให้อัตโนมัติ แล้วเราค่อยเอาหัวแปรงนะคะ ออกมาผึ่งทำความสะอาดให้แห้งค่ะ ระบบการเตือนอัจฉริยะด้วยหน้าจอ แอล อี ดี นะคะ ทั้งเรียบง่ายชัดเจนเข้าใจง่าย เตือนแจ้งเมื่อน้ำสะอาดหมด หรือถังน้ำเสียเต็ม แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดด้วยระบบเสียง ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาทำความสะอาดหลายขั้นตอนนะคะ ประหยัดทั้งแรงประหยัดทั้งเวลา สามารถใส่น้ำยาทำความสะอาดพื้นได้ด้วย
ไม่ว่าใครจะอยู่บ้านหรือว่าคอนโดนะคะ ก็สามารถใช้งานเครื่องนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับคนนะคะ ที่ชอบความสะดวกสบาย ประหยัดเวลา หลากหลายฟังก์ชันก็คือจบครบในเครื่องนี้เครื่องเดียว มีได้ทั้งดูดฝุ่นดูดน้ำถูพื้นขัดพื้น จบครบ และก็ยัง self cleaning ในตัวเองด้วย ฉลาดแล้วก็ทำงานเก่งที่สุดเลยค่ะ คุ้มค่าแล้วก็ในราคาที่เทียบกับตัวอื่นถือว่าคุ้มแล้วก็ราคายังสบายกระเป๋าอยู่ค่ะสำหรับใครที่อยากได้ Dynova Aqua Mop นะคะ ไปใช้ที่บ้านก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ตามลิงก์ที่สุดาแนบไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง SUDAPAPAY ไว้ด้วยนะคะ ไว้มีไอเทมดีๆเด็ดๆแบบ Dynova Aqua Mop อีกแล้วเรามาเจอกันค่ะ